ษาตัวเองคุณพ่อ อย่าเจ็บนะอยู่ดีๆอยู่กับแม่นานๆนะลูกนะ
แม่ก็ดูแลสุขภาพกันนะ
ค่ะ
ไว้อยู่บ้าน ไม่ค่อยกินอะไร ทำให้แต่คนอื่นกิน
รักลูกมากนะ
ติ
ค่ะ นี่ก็รู้ว่าแม่เป็นห่วง
แทนติ
ค่ะ
มาพ่อพี่มา
ห่วงมาก
มาพ่อเร็ว
พอกันค่ะ ก็หุ่นจะไม่
มาพ่อเร็วเร็ ว
ห่วงมากลูก
เห็นอย่างน้อ
ไปกินกับมัน
เบิ่งลูก มาได้ไหม
เสียใจ
มาหาพ่อเร็ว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  เร็ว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  มานวดขาหน่อยเร็วนี่
ค่ะ
มานวดขาหน่อยเร็วนี่พ่อปวดขานี่เร็ว
ความรักนะพ่อแม่ลูกนะที่มีต่อกันอย่างนี้นะ
มาเร็วเร็ว
ปัจจุบันนี้ก็ห้าคนใช่ไหมฮะมีคุณน้ำฝนพ่อแม่แล้วก็หลานสองคนแต่นี้หลานสองคนนี่เป็นเป็นลูกใครคุณน้ำฝนิ
แทนติ ติ แทนต
ลูกของพี่สาวคนกลางอะค่ะ
มาแล้วแม
พี่สาวเขาก็
่
เลิกกับแฟน
เร็ว
เออนี่นะแต่ละคนนี่เขาก็อยากจะมีความสุขทุกคนใช่ไหมฮะ
เมื่อย
ค่ะ
เลือกไม่ได้
ค่ะ
ก็บางทีก็ต้องฝากหลานมาแล้วก็ต้องเมตตานะดูแลให้เขาก่อนบางทีเขาอาจจะยังเหนื่อยอยู่อาจจะต้องไป
ให้เอิ้นดีกว่า มาได้ไหม